สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับตอนนี้นะครับเป็นตอนที่ 39 แต่ว่าอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นครับ จริงๆแล้วตอนที่ 39 ผมแคสสดไปแล้ว แล้วก็ มัน ไฟล์มีปัญหาอะไรไม่รู้ครับภาพกับเสียงมันไม่ตรงกัน ผมเลยต้องแคสใหม่ แต่ตอนที่ 40 ไม่มีปัญหาครับ ผมกำลังแปลงไฟล์อยู่ระหว่างที่ผมแคสเนี่ยกำลังแปลงไฟล์ แล้วก็ น่าจะ เสร็จเร็วๆนี้นะอันนี้ไม่มีปัญหา ผมเลยต้องมาแคสตอนที่ 39 ใหม่นะฮะอันนี้คือเข้าใจตรงกันนะครับ
Mission accepted.
ว่ามันยังไงนะฮะ
Heading to Afghanistan.
เซ็งเลย แน่นอนว่า ชุดเชิ้ตเนี่ยมันก็ต้องเป็นชุดที่ เป็นตอนที่ 30 ก็เดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยไม่ได้ยิน เป็นตอนที่3เป็นตอนที่ 40 นะฮะแล้วผมก็ต้องเปลี่ยนเป็น ตอนที่ 39 เหมาะกับภารกิจ 39 ภารกิจที่ 39 เนี่ยเป็นภารกิจที่มีเงื่อนไขคือ Total Stealth Total Stealth เนี่ยคือ ต้องซุ่มนะครับ คือซุ่ม แล้วผมใส่ชุดนี้ทำไมเนี่ยซุ่มก็ต้องเป็น ชุดนี้ดิ เดี๋ยวนะซุ่มปุ๊บเนี่ย มีท่านผู้ชมบอกว่า อยากให้ผมเล่นแบบไม่เอาอะไรติดตัวไปเลยอ่ะ ผมจะถอดยังไงอ่ะ คือผมถอดให้มันไม่เอาอะไรไปเลยยังไงอ่ะ ถอดไม่เป็นอ่ะ <laughs> เอาไปเอามัน ไม่เอาไปเลยยังไงอ่ะตัวเปล่าอ่ะไม่รู้อ่ะ เดี๋ยว เอาที่ท่านผู้ชมท่านหนึ่งขอมาก่อนแล้วกันท่านผู้ชมท่านหนึ่งขอมาว่า อยากให้ทำภารกิจแบบไม่เอาศัตรูกลับฐานเลยคือสังหารให้หมดครับ เอาอันนี้ก่อนดีกว่าสังหารให้หมดครับสังหารให้หมดเนี่ยก็ต้องเอาอาวุธที่เป็นสังหารให้หมดนะครับ smoke magazine อะไรเนี่ยเดี๋ยวออกให้หมดนะครับ smoke ไม่ต้องใช้กับระเบิดไม่ต้องใช้ magazine นี่เอาไปเผื่อ พอ อุปกรณ์ยาไม่ต้องใช้ ใช้แค่ Night Vision อย่างเดียวพอ แน่นอนครับในการภารกิจที่เราต้องไป Total Stealth เนี่ยผมว่า buddy ที่เหมาะที่สุดคือเจ้าน้องหมา นะครับเจ้าน้องหมาเนี่ยผมใช้ ชุดที่เป็น มีดนะครับมันจะมี4ชุดเนาะ stun Fulton ให้มันช่วย Fulton ศัตรูที่สลบหรือว่าหลับนะครับแล้วก็อันนี้คือทำให้ศัตรู stun คือสลบนั่นเอง แล้วก็อันนี้คือสังหารนะครับผมเอาเป็นสังหารไปแล้วกัน และลุยตอนกลางคืน ดีไหมกลางคืนดีกว่า
Deploying.
นะครับ เพราะเป็นภารกิจแทรกซึม โดย ภารกิจ Total Stealth เนี่ยครับ มันก็จะมี เงื่อนไขคือ ถ้าศัตรูเจอเราเนี่ยมันยังจะมี Reflex Mode อยู่แต่ว่าถ้าศัตรู Reflex Mode เสร็จแล้วสัญญาณดังแล้วนั่นคือ Game Over แต่ผมก็ไม่เคย ไปถึงขั้น Game Over นะครับที่ผมเล่นสดครั้งที่แล้วก็ได้ Rank S เฉยเลยคือศัตรูไม่เจอแล้วก็ ผมก็ฆ่าศัตรูไปตั้งเยอะนะ ครั้งที่แล้วอ่ะผมก็แคสอย่างนี้เลยคือ ไปสังหารศัตรูทั้งหมดเลยที่เจออ่ะ ไม่ใช่ทั้งฐานนะคือเท่าที่เราไปปะทะ
Boss, the Soviet engineer is being held prisoner at the Watson barracks.
ก็ไม่รู้ได้ rank S ได้ยังไงนะครับ ในส่วนของภารกิจซ้ำนะครับ
You need to find him and get him out.
ภารกิจนี้
He tried to defect from the base camp up north, but it didn't work out.
ที่เรา เคยไปช่วยนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง ครับ
Now they're holding him at Watson.
ที
He's offered his technical skills to us as long as we can guarantee his safety.
่ สร้าง มือเทียมให้กับ Snake นะครับ
You have to extract the target.
หรือว่าเนี่ย เขาเขียนว่า Bionic Engineer เนี่ยครับ แต่ผมก็จะไม่ใส่ซับไตเติลแล้วนะครับอันนี้ผมก็อธิบาย ให้ฟังว่ามันตรงกับภารกิจไหนที่ผ่านมานะครับ
Boss, your target just happens to be the man who developed your prosthetic hand. And he's the only one capable of maintaining it.
เนี่ยครับ เสียงนี่น่าจะเป็นออสลอตนะ ออสลอตก็บอกว่าเนี่ยเป็น
If we bring him in, I'm sure he'll be able to modify it in all kinds of ways as well.
วิศวกรที่ ออกแบบแล้วก็ทำมือเทียมให้กับ Snake นะครับแล้วถ้าเกิดได้เข้ามาเป็นพวกเนี่ยเราก็จะสามารถสร้างมือเทียมแบบอื่นๆได้นะครับแล้วก็บำรุงรักษาได้ ไอ้ตรงนี้ก็ท่านผู้ชมก็คงจะรู้แล้วถ้าติดตามเนื้อเรื่องมาโดยตลอดนะครับ วิ่งไปได้ครับอีก100 กว่าเมตร ตอนนี้ มันมีขึ้นทางซ้ายว่ามี
Extraction arrived at the enemy presence detected.
landmine landmine คือกับระเบิดครับนี่ฮะ
The map has been updated.
เจ้าดี
That's the Waksin Barracks.
ๆบอกว่ามีกับระเบิดครับ
The target is somewhere inside that outpost. The Soviets consider him a traitor now,
เดี๋ยว นะ
so he'll be treated like any other prisoner.
อุ้ย มาด้านนี้เก็บกับระเบิดไปใช้ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนรู้วิธีที่
Enemy presence detected.
ถอดอาวุธทั้ง
The map has been updated.
ตัว บอกผมด้วยแล้วกัน ผมถอดปืนหลักไม่เป็นนะ ไม่รู้ถอดยังไงนะเอาไปสังหารในสองคนนี้ก่อน
Analysis complete.
ไม่จำเป็นต้องสแกนก็ได้นี่นะในเมื่อเราจะสังหารแล้วนะครับ เจ้าดีๆไปไหนแล้วไปแล้ว เอ้ยอะไรแล้ว
Extraction arrived at Mother Base.
อะไรแล้ว เดี๋ยวเราต้องทำลายหลักฐานก่อนเพราะว่าเผื่อจะมีไอ้พวกรถต่างๆมานะครับ มาโยนทิ้งไว้ข้างบนนี้ แต่ว่ามันก็มีรอยเลือดมันก็คงจะสงสัยอยู่นะถ้าเกิดมันผ่านมาแล้วเห็นรอยเลือดนะครับ ไอ้3จุดแดงนี่คือเป็นสัตว์ป่า อุ้ย พี่หมี เราไม่ได้เอาปืนยาสลบมาด้วยดิเอาหมัด อัดพี่หมีได้ไหม พี่หมี ปุ้ง ไม่เป็นไรเลยพี่หมีไปดีกว่า เฮ้ยเรามาผิดทางปะเนี่ยผิดทางครับ
Enemy presence detected. The map has been updated.
เดี๋ยวผมคัดจมูก ไปช่วยนักวิทยาศาสตร์ ท่านผู้ชมว่าระยะเนี้ยสามารถที่จะโอ้โหแรง
Analysis complete.
S แต่ตามสัญญาครับ ผมจะฆ่าศัตรูให้หมดครับสัญญากับท่านผู้ชมไว้ครับ ถึงแม้มันจะล้ำค่าขนาดนี้นะครับมี skill ขนาดนี้ผมก็จะสังหารครับ ท่านผู้ชมว่าเจ้าดีๆมันจะไปถึงไหมไกลขนาดนี้เดี๋ยวลองดูครับ เนี่ยผมสั่งเจ้าดีๆนะ แล้วเจ้าดีๆไปไหนแล้วครับนู่นครับมันวิ่งอ้อมไปครับ มันวิ่งอ้อมไปครับเพราะมันลงภูเขาไม่ได้ครับมันวิ่งอ้อมไปทางนู้นครับ เดี๋ยวรอดูว่าเจ้าดีๆจะไปถึงนั่นหรือเปล่านะครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โหมันวิ่งมาข้างหน้าเลยประชันหน้าเลยครับไม่เข้าข้างหลังข้างหลังครับ เอ้ยเรียบร้อยสุดยอดจริง
Enemy presence detected. The map has been updated.
เดี๋ยวผมไป เก็บศพมันก่อน เฮ้ยมีรถมา ดีๆดูว่ามันจะสงสัยหรือเปล่า เห็นรอยเลือดไหม ไม่เห็น แหมอยากจะสังหารจริงถ้าใครอยากจะเก็บภารกิจย่อยให้หมดนะฮะ ก็น่าจะต้องยึดไอ้รถเมื่อกี้ด้วยนะครับเห็นผม เห็นแวบๆว่ามันต้อง ยึดรถด้วยนะครับ ตอนนี้ผม วางแผนก่อนว่าเอาไงดี
Analysis complete.
ดีๆลุย ตัวเนี้ยไปได้ไหมไกลขนาดเนี้ย ไปไหนละ เจ้าดีๆไปไหนละ เอาติดดีๆติดบั๊ก <laughs> ดีๆติดบั๊ก เฮ้ยมันคาบดาบแล้วมันไปแล้ว ดูครับดูเจ้าดีๆครับมัน จะไปถึงนั่นหรือเปล่า โอ้โหไม่ธรรมดาเจ้าดีๆ
You have arrived at your destination.
ตอนนี้ผมมีเจ้าฟูตันขั้นสุดยอดครับเดี๋ยวดูครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นไงอะ วาร์ปไปเลย ท่านผู้ชมที่ อยากรู้ว่าเจ้าฟูตันขั้นสุดยอดนี้ทำยังไงเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้นะครับเพราะว่าคงมีหลายคนถามมาอย่างแน่นอน ศพไปซ่อนไว้ตรงพงหญ้านั้นแล้วกัน ดีๆเจอตัวประกัน เห่ารัวเลยนะลูกเห่ารัวเลยนะลูกเจ้าดีๆ เก็บที่นี่ก่อนดีกว่า
Analysis complete.
ไอ้ตรงนั้นก็มีตัวหนึ่ง ไปดีๆ ผมจะใช้ดีๆบ่อยสุดฮะภารกิจนี้ ข้อดีของเจ้าฟูตันขั้นสุดยอดนี้ครับคืออะไรครับ มันสามารถที่จะ ดึงศัตรูในร่มได้ครับผมว่านะ คันคือ ดึงในร่มได้และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเปอร์เซ็นต์ความสำเร็จ 100% ครับ เดี๋ยวดูนะฮะ นี่ครับในร่มก็ใช้ได้ครับ เดี๋ยวผมสั่งหาในหมอนี่ก่อน หุ้มเกราะซะด้วย มันบอกตำแหน่งของนักโทษ ครับ
I've updated the info on your iDroid. Take a look. I hope he's all right.
เรียบร้อย
The map has been updated.
ไป ทุกอย่างสถานการณ์ยังปกติครับตอนนี้
Analysis complete.
ไอ้นี่มันใส่หมวกทหารส่วนใหญ่มันใส่หมวกกันหมดเลยเว้ย ดังนั้นการสังหารทหารที่ใส่หมวกก็ ลำบากนิดนึงครับ ถ้าใช้ sniper แล้วก็ต้องยิงที่ใบหน้าครับ ดีๆลุย
Caution, sandstorm approaching.
เรียบร้อย มีพายุทรายมา มีพายุทรายมางั้นเหรอ แอบไว้ตรงนี้แล้วกันนะ ทางเข้าที่ชอบที่สุดสำหรับผมคือทางนี้ฮะ ตรงนั้นมีนักโทษหนึ่งคนบนยอดเขา อุ้ย ไม่นึกว่ามันจะหันมาทางนี้
Analysis complete.
โอ้โห สั่นเชียว มืดอย่างนี้ ลุย มืดอย่างนี้ดีๆลุย นั่นไง มันกำลังวิ่งมา แบบนี้เสร็จเจ้าดีๆ ทำลายหลักฐานก่อน ทำลายหลักฐาน เอาไปซ่อนนะครับ ไปวางไว้บนยอดเขา อันหนาวเหน็บ แล้วก็รีบช่วยตัวประกันตัวนี้ ซึ่งไม่ใช่เป้าหมายนะครับ เป้าหมายอยู่ข้างล่างนู้นเนี่ยฮะ ไอ้40กว่าเนี่ย ไอ้ปิ๊บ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 อยู่บนยอดนั้นน่าจะเป็นเพชรนะครับ
Okay, subject is in.
อุ้ย เฮ้ยดีๆไอ้ตัวใกล้ๆเนี่ย ไม่ต้องดีๆละ เรานี่แหละ ฆ่าทิ้งซะ แล้วรีบเก็บก่อนที่ หมอก ควันจะหมดฮะ
The weather will clear shortly.
นั่นไง มันเตือนว่าพายุทรายกำลังจะเคลียร์ครับ เมื่อกี้มันเห็นวาร์ป ไอ้ฟูตันแบบใหม่ของเราฮะ วางเสร็จ ไอ้สองคนนั้นอันตรายมันอยู่ด้วยกัน เราต้องไปจัดการไอ้หมอนี่ ซึ่งมันอยู่กับตัวประกัน
You have arrived at your destination.
มันอยู่ด้านล่างครับ มันอยู่ด้านล่าง ผมจะลงไปเลยแล้วกันนะ
Boss, you've entered a building. Always keep an escape route in mind when you head indoors. If you get surrounded, you'll have nowhere to run.
รีบสังหาร ก่อนที่ใครจะมา และรีบเก็บศพครับ จำได้ว่าในนี้มันน่าจะมีถังขยะ เมื่อกี้มีเพชรให้เก็บ มีเพชรให้เก็บมีเพชรให้เก็บนี่100,000เพชรเม็ดใหญ่ มาช่วยแล้วด็อกเตอร์ไม่ต้องห่วง ปั๊บ ไปเลยจริงๆเราจะดึงบอลลูนตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะติดเพดานแล้วก็มันมีภารกิจย่อยอันหนึ่งคือให้ดึงบอลลูน นักวิทยาศาสตร์คนนี้ผ่านไอ้รูนี่ครับ นี่ฮะเป็นภารกิจย่อยอีกอันหนึ่งถ้าใครอยากจะเก็บนะเก็บภารกิจย่อยทั้งหมด ผมอ่านแล้วผม เห็นในเงื่อนไขนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ เฮ้ย ฆ่ามัน มันรู้ว่านักโทษหนี เฮ้ยเจ้าดีๆหายวะ เออนั่นไง เฮ้ยอยู่นี่เว้ย มีใครรู้ตัวไหม มันยิงปืนแล้วนะฮะหนึ่งนัดเมื่อกี้ แต่รู้สึกว่า มันไม่มีใครอยู่ใกล้แถวนี้ครับ เลยไม่มีใครรู้ตัวโชคดีไปครับ เมื่อกี้มันยิงเจ้าดีๆนะ แต่ว่าเจ้าดีๆก็ไม่รู้ว่าหลบได้หรือยังไง หายไปไหนละศพนี่ ไปรีบไปกันเถอะก่อนที่มันจะสัญญาณดังนะครับ เอาศพมันไปทิ้งข้างบนด้วย ไปทิ้งหลังกอไผ่นี่ ป๊าบ ภารกิจจริงๆแล้วเนี่ยก็ สิ้นสุดแล้วนะครับตรงนี้ ถ้าใครไม่ซีเรียสว่าจะต้องเก็บภารกิจทั้งหมด 100% นะครับ ถ้าเอาเฉพาะภารกิจหลักแล้วก็
Analysis complete.
อันนี้ก็แรง S เห็นไหมฮะเพียบเลย แต่อย่างที่บอกครับ ผมมาเพื่อสังหาร รับปากกับท่านผู้ชมว่าจะไม่เก็บนะแรงองแรง S ผมก็ไม่เก็บครับ
Analysis complete.
แล้วผมจะสแกนทำไมผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันมันติดไปแล้วครับ มี2ตัว เราเอาศพกลับบ้านไปด้วยได้ไหมเอาไปฝากมิลเลอร์นะครับเอาศพไปฝากมิลเลอร์ เมียหลวงของเรา ใส่กระบะไปฝากมิลเลอร์ ไป ฟ้าบอย่างนี้คือตัวประกันอะไรก็ตามที่เราใส่บนรถนี่ก็คงจะไม่มีโอกาสที่จะหล่นนะฮะนี่ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ ไอ้ ฟูตันวาร์ปนี้นะครับ เพชร เอาไว้ไปทำแหวนแต่งงานให้เมียหลวงเมียน้อยของเรา มิลเลอร์กับ น้องควายเอ็ดนะครับ จ๊ะเอ๋ ยังไม่รู้ตัวนี่คือข้อดีของชุดย่องเบา เหลือนี่อีกตัวหนึ่ง เดินไปเลยมันจะรู้ตัวไหมลองดูนะครับ เดินไปเลยมันก็รู้ตัวครับ แต่ถ้าย่องนี่มันไม่รู้แน่นอนนะฮะ เอาศพไปซ่อน โยนลงเหวไปเลย ป้อมปืนทั้งหลาย ขอแล้วกันนะจ๊ะ เอาไว้ขายเวลาร้อนเงินนะครับ แล้วก็อ้าว คอนเทนเนอร์ไม่มีปกติมันจะมีคอนเทนเนอร์นะตอนที่ผมเล่นสดครั้งแรกอะ่ะ แล้วเราสามารถติดคอนเทนเนอร์กลับบ้านได้นะครับอันนี้ไม่มีคอนเทนเนอร์แย่ละสิ ก็ ต้องเรียกฮอมารับหรือไม่ก็ต้องวิ่งออกไปครับโอ้ไม่ไกลวิ่งไปก็ได้
Marker placed.
เรียกฮอมารับเดี๋ยวศัตรูจะแตกตื่นมาเปล่านะครับ สิ่งที่ผมสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งนะท่านผู้ชม คือที่ผมเคยบอกอะว่า
Extraction arrived at Mother Base.
ทหาร ของเราอะที่เราออกไปทำภารกิจหาเงินเนี่ยนะครับถ้าทหารของเรามี skill อะไรติดตัว มันก็จะทำให้ สมมุติว่าภารกิจมันมี จะอธิบายไงเดี๋ยวถ้าทหารมันมี skill วิ่งเร็วติดตัวเงี้ยแล้วเราส่งทหารพวกนั้นนะครับไปทำภารกิจหาเงินนะครับภารกิจหาเงินอันนี้นะครับ แล้วเราส่งไป เนี่ยสมมุติว่ามันมีโอกาสอีกครึ่งชั่วโมงกว่าจะเสร็จอีก10นาทีกว่าจะเสร็จถ้าในนี้มันมีทหารที่วิ่งเร็วสมมุตินะครับ
Please select a mission. Unit dispatched. Unit dispatched.
Snake ก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับถ้าทหารเหล่านั้นมี skill คลานเร็วขึ้นอะไรเงี้ย Snake ก็จะคลานเร็วขึ้นถ้าเกิดมี skill ปีนเขาก็จะปีนเขาเร็วขึ้นอะไรเงี้ยครับลองอ่านดูครับว่าทหารแต่ละคนมันจะมี skill อะไรนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ตรง Staff Management ใช่ไหม เนี่ยครับ Gunman เนี่ยก็มันอธิบายว่า Reflex Mode จะ นานขึ้นนะครับ ก็จะ slow นานขึ้นนั่นเองเนี่ย Climber นี่คือคลานหมอบคลานหรือว่าปีนเนี่ยเร็วขึ้นนะครับ Rescuer เนี่ยโอกาส สูงขึ้น Quick Reload Reload เร็วขึ้น Tough Guy นี่ก็อึดขึ้นนะครับ เนี่ยถ้าท่านผู้ชมแบบว่า ยังไงอะ อยากจะเพิ่มความสามารถให้ Snake นะครับ ก็จัดทีม ที่จะไปทำภารกิจเนี่ย ให้เหมาะสมกับ ที่ท่านผู้ชมต้องการนะครับ แล้วก็จะทำให้ Snake เนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะใช่นะฮะผมทดสอบมาแล้วนะครับ
You have arrived at your destination.
แต่ว่าผมยังไม่ทดสอบในการจัดกลุ่มทหาร
Exfiltrated hot zone.
You're out of the hot zone.
นะครับ ผมแค่ทดสอบว่า มันมีผลจริงหรือเปล่าเท่านั้นเองนะ
No enemy forces in pursuit.
ครับ
Mission complete.
ก็ สิ้นสุดกันไปครับ สบายๆสำหรับภารกิจ Total Stealth ในด่านนี้นะครับ ถ้าไม่มีเจ้าดีๆก็จะ ลำบากนิดนึง
All right, mission complete, boss.
แ ต่มีเจ้าดีๆก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ แต่ครั้งนี้ได้แรง A เฉยนะครับ จากครั้งที่แล้วได้ S ได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับ ไม่รู้มันยังไงนะฮะ
The engineer.
ไม่ต้องดูครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวดูนะว่ามันมี cutscene แทรกอะไรไหมเกดคิดว่าคงไม่มีนะฮะ มันก็น่าจะกลับ นั่นไง ไม่มีจริงๆด้วย กลับไปที่ ACC คือกลับไปที่ฮอนะครับ ไม่มีอะไรสำหรับตอนนี้ก็สวัสดีครับ